สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนี่เป็นคลิปของปี 2560 ครึ่งปีหลัง ถามว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนค่อนข้างมากนะครับเรื่องแรกนะครับเราอาจจะไปโฟกัสกันในเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเงินเรื่องทองขอฝากเตือนชาวราศีเมถุนนิดนึงว่าการถูกหลอกการถูกเอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียนจากบุคคลรอบข้างนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนต่อเนื่องต่อโยงไปจนถึงเดือนสิงหาคมฉะนั้นในสิ่งนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับจะไปให้เพื่อนยืมเงินจะให้ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้หรือจะไปเซ็นเอกสารการันตีการกู้เงินใดๆนะครับขอฝากเตือนเลยว่าชาวราศีเมถุนมิควรทำโดยเด็ดขาด ฉะนั้นนะครับนะฮะพอเข้าสู่เดือนสิงหาคมเปิดประเด็นแรกกับในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนิดนึงนะครับว่าชาวราศีเมถุนนั้นนะครับคงต้องระมัดระวังรายจ่ายที่จะเข้ามาอย่างถาโถมและรุนแรงนะครับชาวราศีเมถุนนั้นมีรายจ่ายเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งเลยนะฮะกิเลสที่เกิดขึ้นจากตัวเรานะครับที่อยากได้อยากมีบางคนอยากจะซื้อรถซื้อบ้านหรือหลายๆคนนั้นซื้อไปแล้วในช่วงต้นปีหรือปีที่ผ่านมาก็ไม่ว่ากันนะครับฉะนั้นรายจ่ายในตรงส่วนของทรัพย์สินรายจ่ายในส่วนของผ่อนรถผ่อนบ้านนั้นนะครับอาจจะยังเป็นรายจ่ายที่สำคัญและอาจจะสร้างแรงเฟเชอร์ในเรื่องของเงินเงินทองทองกับชาวราศีเมถุนค่อนข้างมากฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะฮะคงต้องระมัดระวังนะครับรายจ่ายที่กระตุกตัวอย่างรุนแรงในช่วงหลังจากเดือนสิงหาคมปี 2560 เป็นต้นไป และอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเข้ามากระทบกระเทือนกับชาวราศีเมถุนก็คงไม่ไหวเว้นในเรื่องของสุขภาพฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีอายุค่อนข้างเยอะหรือเข้าสู่วัยกลางคนไปแล้วก็คงขอฝากเตือนหนักๆนะครับในเรื่องของสุขภาพคงจะต้องดูแลตัวเองให้มากๆนิดนึงนะครับไม่นั้นชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพและจะต้องสิ้นเปลืองในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับและรวมไปถึงนะครับในตรงส่วนของบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเข้ามาและทำให้เราต้องหมดเปลืองพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอนะครับแต่ก็ยังเป็นผลดีกับชาวราศีเมถุนด้วยการทำมุมของดาวศุภเคราะห์นะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ถามบอกว่าชาวราศีเมถุนนั้นนะครับที่มีดาวศุภเคราะห์เข้าทำมุม ไปจนถึงเดือนกันยายนนั้นนะฮะหรืออาจจะบอกว่า แม้แต่หลังเดือนกันยายนไปแล้วนะฮะดาวศุภเคราะห์นั้นก็ยังทำมุมดีแก่ชาวราศีเมถุนอยู่ฉะนั้นนะครับมีเสียก็ต้องมีได้ หมายถึงอะไรครับนะฮะชาวราศีเมถุนมีโอกาสและมีจังหวะที่เข้ามาในชีวิตฉะนั้นการฉกฉวยโอกาสและจังหวะนั้นนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะฮะเพิ่มรายได้ให้กับชาวราศีเมถุนด้วยเช่นกันฉะนั้นเมื่อรายได้ที่ค่อนข้างเพิ่มเติมขึ้นมารายจ่ายก็ตามมาเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนเรานั้นมักจะ ปลอบใจตัวเองนะฮะว่าโอ๊ยรายได้เพิ่มละนะฮะซื้อกระเป๋าสักใบนะฮะถอยรถสักคันนะฮะหรือไปผ่อนคอนโดสักหลังก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับถ้าท่านคิดว่ามีกำลังพอเนาะนะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็คงต้องระมัดระวังแต่ในเรื่องของรายได้นั้นก็ยังมีทิศทางที่ยังเป็นบวกแก่ดวงชะตาอยู่ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนแต่ก็คงต้องบอกว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นโอกาสและจังหวะนั้นจะผลักดันให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีอะไรดีๆส่วนในเรื่องของการงานก็บ่งบอกอยู่แล้วนะฮะโอกาสและจังหวะนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งชาวราศีเมถุนนั้นได้มาตั้งแต่ในช่วงของต้นปีและจะตลอดปี 60 นี้เชื่อว่าชาวราศีเมถุนนั้นน่าจะได้จังหวะที่ดีและหลังจากเดือนกันยายนไปแล้วนะครับสำหรับข้าราชการหลายๆท่านนะครับหรือหน่วยงานต่างๆที่มีการปรับเรทในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของรายได้ก็ดีนะครับของชาวราศีเมถุนบอกได้เลยมีรักมีลุ้นนะครับสำหรับในช่วงของปลายปีโดยเฉพาะข้าราชการนะครับเดือนตุลาคมมีลุ้นแน่นอนนะครับฉะนั้นในตรงส่วนของการมีลุ้นในครั้งนี้สำหรับชาวราศีเมถุนก็คงต้องบอกว่า เป็นข่าวดี แต่อย่าลืมนะฮะซอเตือนนักเตือนหนากับชาวราศีเมถุนและเตือนมาหลายปีว่าชาวราศีเมถุนนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนและโดยเฉพาะกับลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดนะครับนะฮะคุณอาจจะได้ยินข่าวทางทีวีหลายๆท่านนะครับว่าบริวารสร้างปัญหาและทำให้ตัวเองเดือดเนื้อร้อนใจฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็คงขอฝากชาวราศีเมถุนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเป็นธุรกิจเป็นในเรื่องของการกินเงินเดือนเอกชนก็ดีข้าราชการก็ดีนะครับขอฝากเตือนนะครับว่าการไป ไว้ใจลูกน้องจนเกินขอบเขตนะครับแล้วให้อำนาจเขามากจนเกินไปชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะเกิดปัญหาในตรงส่วนนี้เช่นเขาอาจจะมีการยักยอกทุจริตหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือเป็นในตรงส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทำการงานอย่างสะเพร่า นะครับแล้วทำให้เราเสียหายฉะนั้นก็คงขอฝากเอาไว้นะครับถึงจะมีข่าวดีในเรื่องของโอกาสและจังหวะเข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนอย่างไรก็ตามนะครับแต่ข่าวร้ายในด้านนี้ก็ยังพอต้องระมัดระวังนะครับส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ล่ะฮะชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรก็คงต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนะครับมีรักมีรุ้นนะครับกับชาวในเรื่องของความรักมาตลอดปี 60 แต่พอนะครับในช่วงของปลายปีนะครับนะฮะชาวราศีเมถุนนะครับที่โสด มีนะฮะมีโอกาสที่ดีที่จะได้พบนะฮะกับคนที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่คบหาดูใจกับใครมาหลายปีแล้วและในปี 60 นี้โอกาสตกล่องป่องชิ้นตลอดทั้งปีนั้นมีโอกาสมากนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนฉะนั้นนะครับก็คงต้องบอกว่าในตรงส่วนนี้นะครับชาวราศีเมถุนเองก็น่าจะมีข่าวดีมาในหลายๆคนส่วนคนโสดนั้นนะครับก็อาจจะพบเจอกับบุคคลที่ เข้าอกเข้าใจหรือถูกอกถูกใจกับตัวเราค่อนข้างมากนะครับจะเป็นคนอายุมากอายุน้อยก็ดีนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับฉะนั้นในเรื่องของความรักก็คงต้องรีบฉกฉวยโอกาสนะครับเพราะว่าสตอรี่ในเรื่องของความรัก พอเข้าสู่ปี 61 มันจะคนละเรื่องฉะนั้นขอค้างเอาไว้ให้ชาวราศีเมถุนนั้นค้างคาใจเล่นนะครับว่าปี 61 จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุนในเรื่องของความรักฉะนั้นนะครับขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะฮะที่มีความรักขอให้สมหวังและท่านใดที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับก็บอกได้เลยนะว่าชาวราศีเมถุนก็มีรักมีลุ้นมากพอสมควรกับการตั้งครรภ์นะครับฉะนั้นข่าวดีในเรื่องของความรักในเรื่องของอะไรนั้นก็ค่อนข้างดีแต่ระมัดระวังนะฮะชาวราศีเมถุนนั้นนะฮะระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะครับนะฮะไม่ว่ากับคนรักหรือกับใครก็ตามนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังเป็นต้นไปคำพูดอารมณ์นะฮะอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ราบรื่นอย่างที่ต้องการก็เป็นไปได้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านจงโชคดีครับ